ถ้าใครนะครับถูกใจความสุดโต่งของเรื่อง Blue Lock วันนี้ผมKiAnimeนะครับก็มีมังงะฟุตบอลที่ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่งออกเล่มหนึ่งมาเสนอ กับมังงะที่ผมมองว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยยังไม่สุดเท่า Blue Lock แต่มันก็มีจุดหนึ่งนะครับที่เรื่องนี้เนี่ยบ้ากว่า และผมรอดูเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยจะนำเสนอออกมาได้เดือดแค่ไหน กับมังงะเรื่องนี้เลยครับแข้งเดือดเลือดน้ำเงิน มังงะฟุตบอลเนี่ยมันต้องน้ำเงินอะไรสักอย่างใช่ไหมแบบ Blue Lock be blues ao ashi แล้วก็มารอบนี้ครับ Aoku Somero Die Blue Even If You Die มังงะฟุตบอลนะครับที่ผมเห็นชื่อเรื่องกับหน้าปกเนี่ยผมเนี่ยก็ต้องรีบไปซื้อเลยทันที เพราะว่ามันน่าสนุกเหรอ เปล่าครับ เพราะผมเบื่อ Blue อ่าผมว่าผมติดเล่มไปแล้ว เอาล่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องว่าทำไมผมถึงตั้งที่หน้าปกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีคอนเซปต์ที่บ้ากว่า Blue Lock ซึ่งก่อนเริ่มคลิปนะครับช่องผมเนี่ยมีระบบ member ที่เหมาะกับอีโกอิโดยเฉพาะ เพราะสมาชิกนะครับจะมาพร้อมกับไอคอนลูกตา ที่ค่อยๆโดนอีโก้กลืนกินไปทุกเดือนทุกเดือน แถมยังได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะ แต่อาจจะไม่ก่อนผม หรือถ้ารักผมชอบคอนเทนต์ผมนะครับก็แค่ฝากกดไลค์ก็พอ เอาล่ะ ไปดูคอนเทนต์กันต่อเลย ที่เรื่องนี้ผมมองว่าบ้ากว่า Blue Lock นะครับนั่นก็เพราะว่าในเรื่อง Blue Lock นะครับแม้จะเป็นการเอากองหน้ามาฝึกอย่างสุดโต่งแต่มันก็เป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้นะเพราะว่าการเข้ามาเก็บตัวใน Blue Lock อ่ะมันเปรียบเสมือนพวกตัวท็อปในชุดเยาวชนนะครับถูกเรียกไปติดทีมชุดใหญ่แม้พวกเขาจะไม่ได้ช่วยทีมต่อนะครับแต่มันคือความก้าวหน้าในอาชีพเอ่อติดแค่ที่ว่า Blue Lock เนี่ยถ้าตกรอบมันจะหมดสิทธิ์ทีมชาติตลอดกาลก็เถอะแต่นั่นแหละมันก็เหมือนการเอากองหน้าตัวท็อปนะครับถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็ให้พวกเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยแบกทีมไปแล้วการฝึกใน Blue Lock เนี่ยมันก็คือการอัพระดับการฝึกประมาณนั้นมันก็เหมือนกับการไปฝึกกับทีมชุดใหญ่ที่มันจะเข้มข้นกว่าและทำให้คนนั้นเนี่ยจะเก่งขึ้นแม้จะแบบว่าไม่ได้ขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ถาวรก็เถอะแต่ผมว่าเหตุผลทางด้านฟุตบอลมันก็ make sense ได้อันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องรายละเอียดการฝึกข้างในนะครับเราพูดถึงแค่คอนเซปต์การฝึกของมันงั้นเรามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าเรามีตัวเอกนะครับที่เก่งระดับเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลได้เรามีตัวเอกนะครับที่เก่งระดับบาร์ซ่ากับมาดริดเนี่ยต้องแย่งตัวกันและเรามีตัวเอกนะครับที่กลับมาเล่นกับทีมม.ปลายของญี่ปุ่นเห็นไหม make sense จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มัน make sense ตรงไหนวะคือเรื่องราวของเรื่องนี้นะครับเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือตัวเอกนะฮะหรือก็คือเจ้าหัวทองคนนี้เป็นน้องชายของอัจฉริยะนะครับที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้แต่ตั้งแต่ที่พี่ชายของเขานะครับย้ายไปเล่นที่สเปนก็อึดอัดกับการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมากอันนี้นี่พล็อตคุณนะแต่ตัวละครนี้นะครับต่างจากลินตรงที่แม้พี่ซาเอะนะครับจะไปเล่นที่สเปนแต่ลินเนี่ยก็ยังโชว์ฟอร์มได้อยู่แล้วก็ยังทำให้ทีมของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเหมือนเดิมไม่เหมือนกับไอ้หมอนี่ครับที่พอพี่ชายเขาไปสเปนเขาเนี่ยก็เล่นไม่ออกเลยและเขาเนี่ยก็คิดที่จะเลิกเล่นฟุตบอลจนทำให้พี่ชายของเขานะครับที่ได้รู้เรื่องนั้นก็เลยกลับมาจากสเปนเพื่อบอกกับน้องชายอย่างโซชิว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์เอาง่ายๆคือส่งพี่ชายเนี่ยมาให้กำลังใจน้องชายเพื่อให้น้องชายเนี่ยเล่นฟุตบอลต่อไปแต่แบบแค่ให้กำลังใจเนี่ยมันคงเป็นพี่ชายที่ดีไม่พอฉะนั้นตัวของพี่ชายนะครับก็เลยออกแถลงข่าวว่าตัวเขานะครับจะย้ายมาเล่นที่โรงเรียนโซเรียวแทนที่จะไปเข้าร่วมกับสโมสรระดับท็อปที่ยุโรปได้ฟังตรงนี้ใครก็กุมขมับโดยเหตุผลที่เขาจะทำอย่างนั้นนะครับก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีคนที่อยากเล่นด้วยที่อยู่ที่โรงเรียนนั้นซึ่งมันไม่ใช่สุดยอดดาวรุ่งนะครับที่กำลังเล่นทีมม.ปลายหรืออะไรอยู่แต่แน่นอนว่ามันคือตัวน้องชายของเขาที่กำลังจะไปเข้าเรียนที่นั่นและนี่นะฮะจึงเป็นเรื่องราวของคู่พี่น้อง ที่ตัวพี่ชายเนี่ยต้องการที่จะดึงศักยภาพของน้องชาย พร้อมกับบอกว่าการตัดสินใจทำอย่างนั้น มันคือหนทางที่จะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลก ท่อนนี้เอโกะก็คงจะเดินออกมา แล้วก็พูดว่าชโตมาเตทุกคนลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราถามตัวละครใน Blue Lock ว่าทำยังไงถึงจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก พวกตัวละครใน Blue Lock ก็คงจะบอกว่าก็เอาชนะทุกคนแล้วค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆ จนพวกเขานะครับเอาชนะระดับโลกได้ และนั่นแหละเขาจึงกลายเป็นระดับโลก และใฝ่หาความเป็นอันดับหนึ่งต่อไป ก็เข้าใจได้ปะแบบเราจะได้ฝึกกับ Blue Lock เราได้ไปฝึกกับลีกระดับท็อปและเราก็กลายเป็นตัวท็อปของที่นั่น และเราก็ทำความสม่ำเสมอยิงประตูให้ได้ และเราก็จะกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลก นั่นคือหนทางที่จะเป็นอันดับหนึ่งของโลกของ Blue Lock แต่กับเรื่องนี้มันไม่ใช่ฮะ มันคือการปฏิเสธการฝึกระดับท็อปนะครับจากสโมสรระดับท็อปแล้วก็มาฝึกที่โรงเรียนมปลายของญี่ปุ่น เรียกได้ว่าเป็นการ reverse อย่างชัดเจนนะครับ เพราะ Blue Lock เนี่ยฝึกที่ Blue Lock ก่อน แล้วไปฝึกที่ Neo Egoist League ที่เป็นการฝึกระดับลีกใหญ่จริงๆ สภาพแวดล้อมนั้นจริง ๆ นี่แหละที่ผมมองว่าบ้ากว่า เพราะพี่ชายของตัวเองนะครับลดระดับของตัวเองมา แถมบอกว่านี่คือวิธีการเป็นอันดับหนึ่งของโลก เราก็ต้องมารอดูกันเลยว่าเขาเนี่ยจะทำยังไงให้คำพูดตรงนี้เนี่ยมัน make sense และการฝึกตัวน้องชายอะไรยังไงเนี่ยจะทำได้ยังไง ซึ่งอันนี้ผมเดาเหตุผลเลยแล้วกันนะครับ ที่เขาบอกว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลก นั่นก็เพราะว่าเขาน่าจะมาปั้นน้องชายให้เป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก เพื่อให้เขาเนี่ยส่งบอลหรือแอสซิสต์แล้วน้องชายก็ทำประตูได้เรื่อยๆ ถ้าไม่เขาเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นกองกลางอันดับหนึ่งของโลกจากวิธีนั้นก็ได้ เอาจริงๆนะ เรื่องนี้เนี่ยมันยังมีความบ้ามากกว่านี้อีก แต่เดี๋ยวเอาไปพูดในช่วงท้ายแล้วกัน มันเป็นซีนช่วงท้ายเล่มหนึ่ง ถ้าใครอยากอ่านเองเนี่ย ผมว่าคุณรู้เท่านี้ก็โอเคละ ถ้าคุณสนใจก็กดที่ตะกร้าในช่องผมได้ แต่โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าผมชอบการเล่าเรื่องของเรื่องนี้นะ มันเล่าให้เห็นถึงปัญหาของตัวเอกก่อนว่าหมดไฟที่จะเล่นฟุตบอล แล้วพี่ชายมาเติมไฟกราฟพุ่งขึ้นพุ่งลงเรียกได้ว่ามีการเล่าเรื่องที่โอเค มีการเจอคู่ปรับ เอาง่ายๆผมว่าการดำเนินเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยมันก็เหมือนการ์ตูนฟุตบอลทั่วไปของญี่ปุ่นที่ไม่ใช่ Blue Lock แบบตัวเอกมีพี่ชายอาที่เก่งกว่า มีตัวละครเพื่อนข้างกาย มีตัวละครคู่ปรับนะครับที่แบบหมิ่นเหม่กันในทีมแถมในเรื่องนี้นะครับมันยังสนับสนุนบทที่พี่ชายของพระเอกพูดด้วยว่า เอ้ยไอหมอนี่เนี่ยมีพรสวรรค์โดยการให้พระเอกเนี่ยโชว์เทพ ซึ่งโอกาสเกิดความโชว์เทพมันแบบกาชาปองสุดๆ แบบดาร์วินเยสอะแบบนานๆทีจะยิงโหดอะไรงี้เฮ้ยมันก็มีความแบบผมอ่านแล้ว relate มากๆแบบตัวเอกแบบยิงอีเป็นไงล่ะยิงโคตรเท่เลยใช่ไหมล่ะแต่จริงๆคือฟลุกครับแบบยิงสิบลูกได้แบบนั้นสักประมาณหนึ่งลูกอะไรประมาณนี้ มันก็มีความ comedy ของมันอยู่นะครับจาก character ของตัวพระเอกที่แบบว่ามันเหมือน ao ashi ละมั้งที่แบบว่าตอนจะปากดีก็ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือโรนัลโดเกิดใหม่โวยโวยวายเย้ยวเย้ยวอะแต่ตัวเอกก็ไม่ได้แบบปากดีขนาดนั้นตัวเอกก็รู้ตัวอยู่ว่าตัวเองเป็นน้องชายของอัจฉริยะตัวเองก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโดนเปรียบเทียบกับพี่ชายแล้วก็แบบน้อยใจอยู่บ้างยอมรับความจริงได้ยอมรับคำดูถูก ยอมรับคำวิจารณ์ได้ ตอนโชว์เท่ก็มีแบบปากดีกันมั่งเพราะแบบอาจจะเจอคู่ปรับแบบด่ามาด่ากลับอะไรอย่างงี้ มันก็เป็นการดำเนินเรื่องที่ผมว่าค่อนข้างจะโอเคนะมันเป็นการ์ตูนฟุตบอลที่ผมบอกแล้วครับว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยมันไม่ได้บ้าแบบ Blue Lock มันก็คือมังงะการ์ตูนฟุตบอลทั่วไปเลยที่มีแบบมีการเข้าชมรมคัดเลือกเข้าชมรมนะ มีการสอนฟุตบอลนู่นนี่นั่น ก็มารอดูกันดีกว่าว่า มันจะออกมาดีไหมเพราะที่ญี่ปุ่นตอนนี้นะครับออกมาแล้ว สิบสี่ เล่ม ก็น่าจะดูดีอยู่มั้งออกมาได้แบบสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะก็ต้องมารอดูกัน เพราะว่าที่ไทยในเล่มหนึ่งก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้มาก แต่จากที่ผมอ่านจนจบเล่มหนึ่งเนี่ยพูดได้เลยว่าเรื่องนี้น่าสนใจฮะแบบสายเก็บการ์ตูนฟุตบอลอย่างผมเนี่ยไม่พลาดแน่นอนเอ้ยแล้วเห็นผมอวยอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะ ข้อเสียเนี่ยเอาจริงๆมันมีนะแต่มันเป็นข้อเสียในเรื่องของความ make sense มากกว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกนั่นแหละคือทิ้งสเปนกลับมาหาน้องชายเนี่ยนะแบบผมว่าในกรณีนี้เนี่ยอ้อนวอนให้น้องชายเนี่ยได้ไปอยู่ทีมเดียวกันแบบดอนนารุม่าไหมที่แบบตอนไปอยู่เอซีมิลานนะครับก็แบบพี่น้องของเขาเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญากับทีมด้วยอะไรประมาณนั้นนะใช่ไหมแต่ก็เข้าใจได้นะที่เขาต้องไปเล่นทีมญี่ปุ่น เพราะว่าถึงน้องชายเขานะครับจะได้เซ็นสัญญากับทีมสโมสรยักษ์ใหญ่ แต่ถ้าน้องชายเขาไม่ได้ขัดเกลาอย่างถูกวิธี แบบไม่ได้ลงเล่นเพื่อพัฒนาเนี่ยน้องชายเขาก็อาจจะถูกฝรั่งมองว่าเฮ้ยหมอนี่ไม่ได้เรื่องเลย เหมือนที่เขาเนี่ยโดนคนอื่นมองตอนต้นเรื่อง ว่าเขาเนี่ยไม่มีพี่ชายก็ทำอะไรไม่ได้เล่นโชว์ฟอร์มไม่ออก ทั้งที่จริงๆเนี่ยเขามีศักยภาพแฝงนะครับหรือว่า hidden potential นั่นแหละดวลหนึ่งหนึ่งชนะพี่ชายที่เป็นอัจฉริยะได้นะเว้ยและเรื่องนี้ครับเขาจะไปแข่งอินเตอร์ไฮกัน คือผมไม่ได้ยินคำว่าอินเตอร์ไฮจากมังงะฟุตบอลนานมาก เพราะมังงะฟุตบอลหลังๆนะครับเริ่มที่จะไปไกลมากขึ้น ao ashi ทีมเยาวชน คาเตนัชโช สโมสรในอิตาลี Blue Lock นี้คัดกองหน้า สามร้อย คน ทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบ แบบเหมือนวงการมังงะฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับเขาพยายามจะก้าวข้ามอินเตอร์ไฮให้ตัวละครในเรื่องเนี่ยมองสูงไปกว่านั้น แต่เรื่องนี้ครับนักเตะที่มองสูงระดับทวีปยุโรปนะครับกลับมามองที่อินเตอร์ไฮแบบเหมือนดึงจุดโฟกัสลงมากลับมาอยู่ที่จุดดั้งเดิม ซึ่งทำให้ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยอะไรวะดึงกลับมาอินเตอร์ไฮเหรอแม้จะดูคิดถึงนะ แต่นักเตะระดับอัจฉริยะแบบกลับลงมาเล่นอะอย่างนี้ก็ตบบอทหรือเปล่า คนเขียนเนี่ยได้แก้ทางตรงนี้ และนี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันบ้ามากๆ เพราะว่าไอ้ตัวเอกที่เป็นอัจฉริยะใช่ไหมตัวพี่ชายอ่ะเขาเนี่ยยังมีคนอื่นๆที่เก่งอีก และโดนเรียกเหมารวมกันว่าเอลโดราโดหรือว่ายุคทอง ซึ่งการที่พี่ชายของพระเอกนะครับทำอย่างนี้โดยการกลับมาเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยคู่ปรับของเขายอมไม่ได้ ยอมไม่ได้แล้วทำยังไง ลากตัวกลับเลยครับ no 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 มาสมัครเรียนที่ญี่ปุ่นด้วย นักเตะต่างชาติทั้งหลายที่เป็นความหวังเป็นยุคทองของวงการฟุตบอล มาสมัครเรียนที่ญี่ปุ่น แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวครับ เท่าที่ผมเห็นตอนจบเล่มหนึ่งคือ ห้า คน เรียกว่ามาครบทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นกองกลางจากสเปน ผู้รักษาประตูจากเยอรมัน กองหน้าจากอังกฤษ กองหลังจากอิตาลี และแบ็กจากบราซิล คือเรียกได้ว่ามาครบมาครัน ซึ่งแบบอันนี้อ่านแล้วแบบโคตร what the โดยที่พวกนี้มาแข่งกันที่นี่นะครับเขาให้เหตุผลว่าเพราะพี่ชายของตัวเองนะครับกลับมาที่ญี่ปุ่น โดยที่ไม่ให้ความสำคัญกับสัญญา เพราะว่าการต่อสู้กันของเอลโดราโดเนี่ยมันจะทำให้ฟุตบอลเนี่ยก้าวหน้าไป หนึ่งร้อย ปีทำให้พวกนั้นนะครับคิดว่าการมาเรียนมปลายที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะทำให้พัฒนาของตัวเองก้าวหน้ามากกว่ารอที่สเปน สาม ปีฉันตกมาเต๋ก็สู้กันเองไปก่อนไง หายไปคนเดียวเองพี่ไม่ได้เหรอ แบบตัดสินใจเลือกประเทศญี่ปุ่นนะครับให้กลายเป็นสนามรบเพื่อตัดสินหาผู้ที่อยู่ในจุดสูงสุดของวงการฟุตบอล ฟุตบอลไหน ฟุตบอลมปลาย แบบโคตรจะหลุดโลก คือของ Blue Lock อะ Neo Egoist League แม้มันจะเป็นการนำทีมของต่างประเทศนะครับมาแข่งที่ญี่ปุ่น แต่มันคือทีมในเลเวลเดียวกันฮะ เข้าใจใช่ไหมมันคือทีมระดับแชมเปี้ยนลีกมันคือทีมที่ก้าวหน้าทางยุโรปเอามาแข่งรวมกันในลีกช่วงแบบท้ายฤดูกาลหรือปิดฤดูกาลมันเข้าใจได้ไง แบบว่าเอาตัวท็อปมาฟัดกัน และมันฟัดกัน ช่วงสั้นๆ แบบ สาม เดือนเท่านั้นไม่เกินนั้น แต่อันนี้ฮะเหล่าดาวรุ่งที่ขึ้นชื่อว่ายุคทองมาฟาดฟันกันที่โรงเรียนมปลาย สาม ปี คือ Blue Lock ใน Neo Egoist League มัน สองสาม เดือน แต่นี่ สาม ปีนะฮะ คือการฟาดฟันกันของเอลโดราโดเนี่ย มันจะขาดพี่ชายพระเอกไปไม่ได้ใช่ไหมมันต้องมา เข้าใจครับว่ามันมาเพื่อให้เดือด แต่เหตุผลมันแบบทำไมฮะ ก็รอไปฟัดกันตอนเป็นอาชีพดิ <laughs> แต่มันก็โอเค เพราะว่ามันทำให้เรื่องนี้นะครับ มันเดือดขึ้นแบบมีตัวท็อประดับโลก มาแข่งกับพี่ชายพระเอก และรอให้พระเอกเนี่ยได้ไปฟัดกับพวกนั้นในอนาคต คือการทำอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้เวลาเราเห็นพระเอกพัฒนา เราจะอิ่มเอมมากขึ้น ถ้าหากเขาเอาชนะพวกระดับโลกได้ มันแปลว่าเขาเก่งจริงเข้าใจไหมมันจะพิสูจน์ได้เลย ไม่ต้องรอไปภาคทีมชาติ ไม่ต้องรอไปภาคจบมปลายสโมสร มันสามารถรัดจุดพอใจตรงนั้นมาได้เลยครับ เข้าใจปะแบบตัวเอกเก่งในระดับแบบทีมมปลายอ่ะ มันก็คือการตบบอดตบลูกกระจอกอ่ะ เพราะพี่ชายเขาพูดไปเลยนะครับแบบชัดเจนว่านายเนี่ยมีพรสวรรค์ที่ต่อกรกับระดับโลกได้ นั่นแหละฮะ ระดับโลกบอกว่าโอเค ไม่ต้องรอถึง สาม ปีครับ มาให้วัดกันเลย และให้ตัวเอกอ่ะมันต้องรัชเร็วขึ้น แล้วมันจะเกิดจุดแบบสู้กันมันเร็วขึ้น ก็ถือว่าดีครับสำหรับการ์ตูนสมัยนี้ เพราะถ้าเป็นแบบเรื่องอื่นๆใช่ไหมฮะการ์ตูนฟุตบอลแบบเมื่อก่อนก็คือตบเลเวลมปลายไปก่อนเลย แล้วพอจบแบบ inter high หรือว่ารายการไหนสักรายการเอาละต้องแบบมีแคมป์ทีมชาติแล้วไปเจอคนเก่งขึ้นพัฒนาตรงนั้น แต่นี้คือเอาเลยตรงนี้เลย ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแข้งเดือดเลือดน้ำเงิน แม้เหตุผลมันซะ what the f ไปหน่อย แต่อ่านน้ำมันอยู่แล้วฮะ อันนี้แค่มาแบบบ่นเรื่องหลักความสมเหตุสมผลเฉยๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องนี้ใครโดนเส้นอะไรหรือว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจนะ ก็อย่าลืมนะครับกดที่ตะกร้าของผมถือว่าสนับสนุนผมแล้วกัน สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณ member ทุกคนที่สมัครเข้ามาคลิปทำช้าหน่อยนะครับ แบบว่าเพิ่งกลับมาปรับตัวอะไรก็ไฟยังไม่ติดดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย เออใช่ แล้วก็เรื่องนี้ตัวเอกสองคนชอบโรนัลโดด้วย